สวัสดีจ้ะ ตอนมาอยู่สวีเดนใหม่ๆ ก็สงสัยเหมือนกันว่าเวลาเขาทำแปลงผักเขาจะทำยังไงเนาะ มันถึงจะเอาผ้ามาคลุมได้โดยที่ผ้าไม่คลุมลงไปโดนต้นผักนะจ๊ะ เพราะว่ามันหนาว บางทีเราก็ต้องการใช้ผ้าไฟเบอร์มาคลุมแปลงของเรา เพื่อที่จะให้ความอบอุ่น <laughs> เพื่อที่ไม่ให้ผักมันโดนความเย็นจนเฉาอะไรประมาณเนี้ยจ้ะ ก็กว่าจะได้เรียนรู้ว่าเขาทำกันยังไงก็ใช้เวลาหลายปีอยู่ แล้วทีนี้พอทำเสร็จแล้ว ตอนหนึ่งลงคลิปไปแล้วก็มีเพื่อนที่อยู่ที่สวีเดนนี่แหละจ้ะ เขาก็ถามว่าทำยังไงอ่ะ ใช้อุปกรณ์อะไรมั่ง เราก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูจ้ะ เราใช้อุปกรณ์อะไรที่มาทำเป็นไอ้ที่โค้งๆแบบนี้ ถ้าบ้านเราก็คงใช้PVC เนาะ PVC มันก็จะแข็งกว่า อันนี้ก็เป็น PVC เหมือนกันจ้ะ แต่เขาใช้สำหรับสอดสายไฟเข้าไป เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกัน ว่ามันเป็นหน้าตายังไง ราคาก็ไม่ถึงกับแพงเท่าไหร่จ้ะ มันจะเป็นประมาณนี้จ้ะ เขาใช้สอดสายไฟเข้าไป แล้วก็ฝังไว้ในผนังนะจ๊ะ อันนี้เป็นท่อสำหรับใส่สายไฟ <laughs> มันก็จะดำๆแล้วจ้ะ มันก็จะเป็น PVC ชนิดอ่อน อ่อนกว่าบ้านเราอยู่มั้ง ไม่แน่ใจ เพราะว่าบ้านเรามันใหญ่กว่านี้เนาะ มันก็เลยรู้สึกว่าแข็งกว่านี้ อันนี้มันเป็นเส้นตรงๆมาแหละจ้ะ แต่เรามาดัดโค้งเอา เส้นหนึ่งก็ยาวได้เท่านี้พอดีจ้ะ ได้เท่าที่มันโค้งนี่พอดีเลยเส้นหนึ่ง เส้นหนึ่งก็ประมาณ 10 โครนจ้ะ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 30 บาท แล้วเราซื้อไม้ที่เขาอาบน้ำยากันผุ <laughs> ภาษาสวีเดนเรียกว่า impregnera อะไรประมาณนี้ละจ้ะ ไม้ที่เขาอาบน้ำยามา มันจะแพงกว่า มันจะแพงกว่าไม้กระดานทั่วไปจ้ะ มันจะออกสีประมาณนี้ ออกสีออกเขียวๆ ออกสีเขียวๆอ่อนๆ เพราะว่าเขาอาบน้ำยามาแล้ว มันจะทนน้ำ ทนน้ำทนแดดจ้ะ อันนี้เราก็เพิ่งไปซื้อมาใส่ เพราะว่าถ้าใช้กระดานธรรมดาไม่กี่ปีมันก็จะผุจ้ะ พวกนี้ก็ผุไปหลายแล้ว <laughs> พวกนี้ก็ผุไปหลายแล้วนี่ ก็พอมันผุก็เราก็ไปซื้อไม้กระดานอันนี้มาเปลี่ยนจ้ะ อย่างอันนี้เราก็ใช้ไม้กระดานที่อาบน้ำยามาแล้วจ้ะ หลายปีแล้วนี่ 4-5 ปีมันก็ยังคงทนอยู่ แล้ว เราก็เอาไม้กระดานนั้นมาตีเป็นขอบสี่เหลี่ยมอย่างนี้ มันจัดการง่ายดีนะจ๊ะ เวลาเราปลูกผักมันก็ดินมันก็ไม่ไหลหนี เวลารดน้ำมันก็อยู่ในแปลงดี เสร็จแล้วก็เอาไม้มาทำเป็นคานจ้ะ ไม้ที่ทำเป็นคานไม่ได้ไม้อาบน้ำยาดอก ไม้ทั่วไป เพราะว่ามันไม่ได้อยู่กับดินอะไรมากมายก็เลยใช้แบบนี้ เหล็ก แล้วก็มีคานด้วยจ้ะ ถ้าไม่มีคานมันก็จะอ่อน มันก็จะอ่อนยุบยาบ ก็เลยต้องมีคาน เพื่อให้มันได้ยึดเกาะ แล้วตรงข้างล่าง ตรงข้างล่างนี่ มันก็มีขายอยู่ที่ร้านก่อสร้างเหมือนกันจ้ะ เป็นตัวยึดของไอ้ท่อสายไฟนี่แหละ ท่อ PVC สำหรับสายไฟนี่แหละ เป็นตัวยึด ก็เอามายึดติดตรงนี้จ้ะ มองเห็นไหมเนาะ เดี๋ยวไปอีกฝั่งหนึ่งก่อน เหยียบแปลงผักแล้วกัน นี่จ้ะ จะยึดติดประมาณนี้ เอายึดติดกับกระดาน มันจะได้ หรือเราไม่ทำขนาดนี้ก็ได้ แล้วแต่จะมีไอเดียจ้ะ ไอ้พวกเราก็คิดกันสองคนผัวเมียว่าจะทำยังไงมันถึงจะติด <laughs> ถาวร ก็พากันประดิษฐ์ประดอยจ้ะ อย่างอันนั้นมันแปลงมันใหญ่ แปลงพวกนี้ก็ได้แผ่นพลาสติกมาจากเพื่อนจ้ะ แผ่นพลาสติกมาจากเพื่อนก็มาตัดครึ่งแล้วก็มาทำเป็นขอบ ตอนสมัยอยู่บ้านเช่ามันมีแกะ มีแกะที่ออกมาข้างนอกสวนเรา แล้วก็มีหมาที่เขาจูงเดินอ่ะ มันชอบวิ่งเข้าไปในแปลงผักเรา เราก็เลยอยากมีขอบแปลงสูงๆแบบนี้ พอดีเพื่อนให้ไอ้นี่มาก็เลยเอามาทำเป็นแปลงจ้ะ มาทำดัดแปลงกันไปทั่ว <laughs> สองคนผัวเมียพากันทำไป แล้วทีนี้ท่อ PVC อันนี้มันความยาวมันไม่ถึง มันก็มีข้อต่อให้จ้ะ ข้อต่อที่เป็นอย่างเงี้ย ก็แค่เอามาสวมเฉยๆ มาสวมแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็สวมไว้ อันนี้ก็ทำโครง เพราะว่าเวลาเราเอาตาข่ายมาคลุม มันจะได้โปร่งๆ พอเวลาสตรอเบอรี่เป็นลูกสุก ยังไม่ทันสุกดีแล้วนกก็จะมากิน เราก็ต้องใช้ตาข่ายมาคลุม อันนี้ยังไม่ได้เอาล็อกไทมามัดติดไว้จ้ะ ถ้ามัดติดไว้มันก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ตอนนั้นเรารื้อแปลงเข้าไปขุดดินก็เลยถอดไอ้ตัวนี้ออกจ้ะ อย่างตรงนี้เราก็ไม่ได้ใช้ตัวล็อกอะไรมากมายจ้ะ แค่เอาสว่านมาเจาะรู แล้วก็เอาล็อกไทมามัดติดไว้นี่ ก็ หาวิธีเอาจ้ะ มันก็ง่ายๆ ถ้าเป็นเมืองไทยบ้านเราใช้ท่อ PVC รุ่นเล็กๆ ก็น่าจะได้นะจ๊ะ มาทำเป็นโค้งๆ แบบนี้ เป็นโดมไป แล้วเวลาอยากปลูกผักที่ต้องใช้พลาสติกคลุมก็ง่ายจ้ะ แต่ก่อนนี้ก็ใช้พลาสติกคลุมอยู่ พลาสติกก็ไปซื้อตามร้านอุปกรณ์ก่อสร้างเหมือนกันจ้ะ เป็นพลาสติกสำหรับก่อสร้าง มันก็จะผืนใหญ่ผืนกว้าง อันนี้เป็นพลาสติกเก่าที่เราจะทิ้งก็ไม่ทิ้งจ้ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะ พลาสติกสำหรับก่อสร้างอ่ะ มันจะกว้างแล้วก็ยาว ยาวหลายสิบเมตรอยู่ กว้างกี่เมตรเนาะ 3 เมตรครึ่งประมาณนี้แหละจ้ะ ถ้าจำไม่ผิด ก็เอามาทำคลุมเป็นโรงเรือน เป็นโรงเรือนได้จ้ะ ตรงนี้ก็จะมีหลายแปลงอยู่จ้ะที่ไม่ได้มีโดม <laughs> ไม่ได้มีโครงขึ้น ปลูกดอกมงดอกไม้ ปลูกผักหอม ผักชี หญ้านี่ไม่ได้ปลูกจ้ะ ขึ้นเอง <laughs> รกมาก And ที่สวีเดนมันจะมีไอ้ตัวขอบกั้น เวลาเขาใช้พาเลท พาเลทใส่ของ ไอ้ตัวเนี้ยมันความกว้างความยาวมันเท่ากับพาเลทพอดี เขาก็จะวางบนพาเลทแล้วก็เอาของใส่ แล้วทีนี้พอเขาไม่ได้ใช้งานเขาก็เอาออกมาขาย มันก็ดีอยู่จ้ะ เพราะว่ามันพับได้ มันพับได้อะไรได้ แต่มันไม่ได้อาบน้ำยากันผุ พอเราเอาฝังวางไว้กับดินอย่างนี้นานๆ ไปมันก็ผุจ้ะ ก็มีที่จะได้เก็บไปทิ้งก็เยอะอยู่ ก็ให้ดู เดี๋ยวอันนี้ให้ดู อันนี้เป็นรุ่นเล็ก เป็นพัน เขาเรียก pallkråka <laughs> ภาษาสวีเดนเรียกว่า pallkråka มันผุได้จ้ะ เพราะว่าเขาไม่ได้อาบน้ำยามา เขาทำมาจากไม้กระดานทั่วไป มันก็จะผุประมาณนี้ อันนี้ไม้กระดานพวกนี้ก็คือเราซื้อกระดานที่สำหรับที่อาบน้ำยามาแล้วจ้ะ เขาใช้ไปทำเป็นสะพานอยู่ริมน้ำอะไรอย่างเงี้ย ที่เขาไปทำสะพานตรงทะเลตรงอะไรอย่างงี้ก็จะใช้ไม้ที่อาบน้ำยามาแล้วจ้ะ แล้วเราก็เอามาใช้ในสวน มันก็คุ้มอยู่นะ แพงอยู่แต่ว่าก็ใช้ได้หลายปี มันก็เป็นสัดเป็นส่วนดีจ้ะ อันนี้เราก็เอาผ้ามาปูดิน เพราะว่าหญ้ามันขึ้นเร็วมาก ดูได้จากในแปลง อันนี้ขนาดถอนไปแล้วได้ดิ ถอนไปแล้วรุ่นหนึ่ง <laughs> ขึ้นมาใหม่ เขียวพรึบเลย อย่างอันนี้ใช้กระดานทั่วไปจ้ะ ก็จะเห็นนี่ มันก็จะผุ เปื่อย ก็จะเปื่อยจะยุ่ย เพราะว่ามันอยู่กับน้ำกับดินนะจ๊ะ ไม่มีปลวก ไม่มีปลวกมากินเหมือนบ้านเรา แต่ว่ามันก็ผุ มันก็ผุไปตามเวลา เราก็รอ <laughs> เราก็รอให้มันผุเอาให้ซะให้เต็มที่ก่อน แล้วเดี๋ยวปีหน้าถ้ายังขยัน ถ้ายังอยากมีแปลงอันนี้อยู่ก็จะไปซื้อไม้มาเปลี่ยนจ้ะอย่างอันนี้ซื้อไม้มาเปลี่ยนแล้วไม้ยังดูใหม่ๆอยู่ แต่โครงอันนี้ก็ยังตัดสินใจไม่ได้จ้ะว่าจะเอาไปทิ้งดีไหม มีไว้มันก็ดีจ้ะ มันก็ดูเป็นสัดเป็นส่วนดี แต่ถ้าจะเอาแค่ไม้มาทำเป็นขอบเฉยๆก็ได้จ้ะ ได้หมดถ้าสดชื่น ก็จะประมาณนี้จ้ะวิธีทำไอ้แปลงทำแปลงทำโครงขึ้นมาเพื่อที่เราจะได้เอาผ้ามาคลุม ก็จะเป็นประมาณนี้เด้อจ้ะ ขอบคุณที่รับชมจ้า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า